ที่คนที่เราทักเข้ามาคุยนำเจ้านี่ก็ ยังอยู่ในฐานะหยัง
คนคุย
ยังอยู่ฐานะคนคุยอยู่
แม่น ยังบ่ค่อยมั่นใจปานใด
โอ้ สบายดีเด้อเนาะ
โดยสบายดี
<laughs> คลิปนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ยกับน้องบันคือเก่าเนาะ ก็อยู่พี่แหละ อยู่ทงไฮ่ทงนาเนาะ <laughs> นั่งส้นห่มส้นเงาพี่น้องเอ้ย
โดย
พบพ้อกันในมื้อนี้ก็ช่วงค่อยค่ำยามแลงแล้ว แต่ว่าอากาศยังร้อนอยู่เนาะ
แม่น
แดดร้อนอบอ้าวแห้งอีหลีมื้อนี้ ก็ร้อนทุกๆมื้อแหละพี่น้องเอ้ยเว้าแล้วก็ได้ <laughs> จักมื้อใดสิเซาร้อนเนาะหรือว่าสิเบิดเดือนเมษาพุ่นละ <laughs> โดย เป็นจังได๋น้องล่ะ ได้ไปทางใดมาอยู่บ่มื้อนี้
บ่ บ่ได้ไปไส
บ่ได้ไปไส
แม่น
เฮ็ดหยังจ้ะอยู่เรือน
เฮ็ดเวียกในเรือนแล้วก็ยา
อ๋อ เวียกในเรือนนี่แบบ ถูเรือน ปัดกวาดเรือนชาน สิบ่
แม่น
อ๋อ และทุกๆมื้อนี่ไผแต่งอยู่ครัวกิน
บางเทื่อก็พี่นาง บางเทื่อก็ตัวเอง
อ๋อบางเทื่อก็น้องบันเนาะ <laughs> มื้อนี้สิได้หยังเคียกินแลง
ยังบ่รู้มื้อนี้
ยังบ่มีแนวกิน
แม่น ยังบ่รู้ ยังบ่มี
<laughs> จั่งใด๋ซะส่วนหลายนี่ ซอกแนวอยู่แนวกินนี่แบบใด
ส่วนหลายก็มีแต่ซื้อ หามันก็บ่ค่อยมี
โอ้มีแต่ซื้อเอา
แม่น
ซื้อแบบซื้อกับข้าว แล้วก็มาเฮ็ดเองสิบ่ซื้อแนวกินมาเฮ็ดกับข้าวเอง
แม่น
อ๋อ คือว่าแหละเนาะจักสิไปหาหยัง เจ้าก็ได้ไปอยู่บ่หาหน่อไม้
ไปอยู่
ได้บ่
บ่ได้
<laughs> มันแห้งขนาดนี้เนาะหน่อไม้ใช้สิออกโอ้ย <coughs> หาหยังก็บ่ได้หาหยังก็เริ่มยากแล้วมีแต่ซื้อกับซื้อเนาะ
แม่น
<laughs> แต่มีอยู่บ่สรายได้แบบ เข้ามาในแต่ละมื้อ
ก็บ่มี บ่ได้หา
อันนี้มีแต่ซื้อเนาะ <laughs> ในใจนี่ก็อยากไปอยู่บ่อยากไปเฮ็ดเวียกอยู่บ่
อยากไปอยู่
คันสมมุติว่ามีโอกาสได้ไปเฮ็ดเวียกบัดนี้ น้องบันอยากเฮ็ดเวียกหยัง
เฮ็ดหยังก็ได้
เฮ็ดหยังก็ได้ โอ้เป็นคนขยันได้พี่น้องเอ้ยบ่ได้เลือกเวียกเลือกงาน <laughs> สำคัญอยู่ที่เงินเดือนบ่
มันก็แม่นอยู่
<laughs> เวียกหยังก็ได้ขอให้ได้เงินดีเนาะ <laughs> โดยพี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใดเรื่อง หัวใจของน้องบัน ไปฮอดไสเลย
ก็บ่ได้ไปฮอดไส
ยังบ่ได้ไปฮอดไส <laughs> ยังอยู่บ้านอยู่เรือนคือเก่า
แม่น
โอ้ยพี่น้องเอ้ย เรื่องคนโอ้คนล้มนี่เด้ซะ
ก็มีอยู่
อ๋อ มีทักเข้ามาเรื่อยๆทั้งผู้เก่าผู้ใหม่บ่
แม่น
โอ้ทั้งน้องหลายนี่ก็ได้รับแอดเบิดทุกคนอยู่บ่เพิ่นแอดเข้ามาหา
บ่ บ่ได้รับเบิด
<laughs>
<laughs>
บ่ได้รับแอดเบิดทุกคนเป็นย้อนหยังน้องหล่ะ
บางทีมันก็รูปโปรไฟล์บ่มีก็เลยบ่ได้รับ
โอ้คือน้องเพิ่นเคยเว้าไปแล้วเนาะ
แม่น
คนใดที่บ่มีรูปโปรไฟล์ก็บ่ได้รับ โดยเนาะ บางคนก็มีรูปโปรไฟล์แต่ว่าเวลาคนเบิ่งแล้วบ่มีการเคลื่อนไหวสิบ่
แม่น
โอ้ บางที่เพิ่นก็อาจสิมีตัวตนอยู่แต่ว่าย้านบ่มักโพสต์รูปคือเจ้านี่แหละ <laughs> อาจสิแบบคนบ่มักถ่ายรูปถ่ายหยังคือกันนะ ทางน้องหลาย้านแล้วบ่อยากรับ
แม่น
อ๋อ โดย แล้วเป็นจั่งใดซะเรื่องคนคุยเนี่ย มีหลายคนอยู่บ่
ก็บ่ได้หลาย สามคน
ส่วนหลายเนาะก็มีแบบ FC เพิ่นทักเข้ามาหาว่า มันแม่นเฟซน้องบันอีหลีบ่ที่แม่นายนภาให้มาทักไปคือเพิ่นบ่ค่อยตอบแล้วก็บ่รับแอดว่าซะ <laughs> ก็บ่เห็นหน้าเห็นตาอีกว่าซั่นรูปโปรไฟล์ก็เลยบ่มั่นใจว่าเป็นน้องเพิ่นอีหลีบ่ ทักมาหา
เฟซแท้
<laughs> เฟซแท้พี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นได้ใดส่วนหลายนี่ได้ตอบแชทอยู่บ่
บางอันก็ลืมตอบ <laughs> ว่า
บางอันก็ลืมตอบ
มันบ่ได้เด้งขึ้นมา
อ๋อแบบเราบ่ได้รับเพื่อนเนาะ
แม่น
มันอาจจะไปอยู่ในอีกแบบช่องหนึ่งแบบช่องแชท
แม่น
อ๋อ <laughs> แล้วเป็นจั่งใดอ้ายที่ เพิ่นทักเข้ามามื้อนั้นนะยังได้ร่มกันอยู่บ่
ยังได้ลมอยู่
ว่าน้องบันบ่ค่อยตอบอ้ายเลยว่าซะ อยากโทรลิ้นโทรลมนำเพิ่นอยู่
ก็ตอบอยู่แต่ว่าบางทีก็บ่ว่างเลยบ่ได้ตอบ
แต่น้องเพิ่นบ่ค่อยว่างเพิ่นว่าเนาะ <laughs> แล้วเป็นจั่งใดได้ไปคุยกันทางสายแล้วบ่
ได้คุยแล้ว
โอ้หน้าตาเพิ่นได้เห็นแล้ว
ยัง <laughs>
ยังบ่ได้เปิดกล้องบ่
แม่น
เป็นจั่งใดเรื่องเปิดกล้องวิดีโอคอลนี่ก็ ทางไผบ่สะดวก
ข้างนอกเอง
เป็นจั่งใดน้องหละคือว่า บ่กล้าเปิดกล้อง
บ่รู้จักเป็นหยังแบบบ่มักเปิดกล้อง
รู้สึกอายหรือว่า จั่งใด
อายก็แม่น
เอาแบบทางน้องหลานี่บ่ได้แบบบ่ได้คาใจบ่ได้อยากเห็นหน้าเพิ่น บ่ได้อยากเห็นตัวจริงเพิ่นว่าเป็นจั่งใด
ก็อยากเห็นอยู่แต่ว่าเพิ่นว่าถ้าน้องบ่เปิดเพิ่นก็บ่เปิด
โอ
เพิ่นว่าถ้าคุยโดนโดนก่อน
้ <laughs> เพิ่นก็ในเมื่อเฮาบ่กล้าเปิดเพิ่นก็บ่เปิดคือกันเนาะ
แม่น
อ๋อก็เลยแบบเลือกที่จะสนทนากันแบบที่บ่เห็นหน้ากันก่อน
โดย
อ๋อเป็นจั่งใดน้องหลาในได้คุยกับเพิ่นแล้วก็คำเว้าคำจาของเพิ่นกับสำหรับน้องหลาเนี่ยเป็นแนวใด
เพิ่นก็เว้าดี
โอ้นิสัยใจคอเพิ่นนี่การเว้าการจาเพิ่นก็เป็นผู้ใหญ่อยู่บ่
แม่น เพิ่นเป็นผู้ใหญ่กว่า
อ๋อแล้วน้องหลาก็มักอยู่บ่แนวนี้แบบ หมายถึงว่า การเว้าการจาของเพิ่นน่ะนะ
ก็ได้อยู่ เพิ่นก็เว้าม่วนแบบเว้าดี
อ๋อถือว่าโอเค
แม่น
แต่กะคนคนนี้นี่ถือว่าคุยกันเรื่อยบ่
ก็บ่เรื่อยเรื่อย
แต่ว่าได้คุยทุกมื้ออยู่บ่
ก็บ่ได้ทุกมื้อ
โอ้เป็นจั่งใดน้องหลาแบบ เจ้าบ่ว่างหรือว่าเพิ่นบ่ได้ทักมาหา
บางเทื่อก็เน็ตก็บ่ได้เติม
โอ้เน็ตนี่ใช้เป็นรายวันบ่
รายวัน
ส่วนหลายนี่จะสิใช้เป็นอิหยังมื้อต่อมื้อสิบ่หรือว่าแนวใด
มื้อต่อมื้อ
โอ้มื้อต่อมื้อนี่มันมื้อหนึ่งเท่าใดล่ะน้องหละ
ก็บ่รู้ เติม10,000บางทีก็สมัคร3มื้อมันได้แค่มื้อหนึ่งหรือ2มื้อ
โอ้แบบว่า10,000กีบโปไอ้เน็ตมันบอกว่าได้3มื้อแต่พอเราเล่นอีหลีแล้วได้มื้อหนึ่ง
แม่น
สิบ่โอ้บางทีก็เน็ตบ่พร้อมแน่
<laughs> แม่น
บัดมีเน็ตผัดบ่มีเวลาสิบ่
แม่น
อ๋อพี่น้องเอ้ย <laughs> ก็อ้ายเพิ่นว่าน้องเพิ่นบ่ค่อยมีเวลาว่าซั่นเนาะจั่งใดก็บ่เป็นหยังว่าซั่นเนาะอ้ายก็เข้าใจน้องเพิ่นอยู่ว่าซั่นก็ถ้าว่าแม่นายนภาไปก็บอกน้องเพิ่นให้เด้อว่าจั่งใดก็อ้ายจริงใจกับน้องเพิ่นว่าซั่นอยากร่วมกันไปเบิ่ง <laughs> อยากร่วมกันไปเบิ่งเรื่อยๆว่าซั่นแหละเนาะเพิ่นก็ว่าเข้าใจน้องเพิ่นอยู่แต่ทราบว่าเห็นในรูปแล้วนี่ก็หน้าตาเพิ่นนี่ก็น้องบันว่าโอเคอยู่บ่
ก็ธรรมดาอยู่
โดยถ้าว่าสิมาเป็นคู่ชีวิตนี่ก็พอเป็นไปได้อยู่บ่
ก็พอเป็นไปได้แต่ว่าก็คุยไปก่อน
โดย <laughs> ก็คือว่าแหละเนาะต้องได้ศึกษากันไปเบิ่งก่อนเรื่องนิสัยใจคอเนาะโดยอันนี้เพิ่นก็บ่ได้เร่งรัดดอกเพียงแต่แม่นายนภาถามอยากรู้ซื่อๆเนาะ
โดย
เพิ่นก็บ่ได้ว่าแนวใดดอก <laughs> เออเนาะแลคือเห็นนั่นว่ามีผู้บ่าวมาหาน้องบ่
FC
โอ้
เพิ่นเป็น FC
เป็น FC แต่ว่าเพิ่นก็ยังโสดอยู่ติ
แม่น
<laughs> <laughs> นั่นแหละเนาะกับผู้บ่าวมาหาโอ้เพิ่นกับเจ้านี่ก็ได้คุยกันมาก่อนอยู่บ่
บ่
โอ
พ้อเพิ่นครั้งแรก
้ โดย เพิ่นมาเองเพิ่นเลยบ่
แม่น
เพิ่นคือมาถึกซั่นน้องล่ะ
มีคนพามา
โอ้มีคนพามาแล้วเพิ่นได้ทักได้แจ้งเจ้าก่อนอยู่บ่หรือว่ามาเซอร์ไพรส์เลย
เพิ่นก็ได้แจ้งอยู่
อ๋อแต่ว่าบ่ได้แม่นอ้ายเพิ่นแชตหาโดยตรง
บ่
อ๋อเป็นหนุ่มทางใดน้องล่ะ
ทางระยอง
โอ
เพิ่นว่าอยู่ระยอง
้ ระยองโดย เป็นจั่งใดน้องหล่าเห็นหน้าเห็นตาเพิ่นแล้วก็
ก็บ่ได้เป็นจั่งใด
<laughs> ความรู้สึกหั้นนะว่า สมมุติว่าเพิ่นอยากจีบน้องบัน เป็นแฟนกันนี่ น้องนี่สิพอรับได้บ่นะ
ก็เบิ่งนิสัยเพิ่นก่อน
โอ้เรื่องรูปร่างหน้าตานี่โอเคอยู่บ่
ก็พอใช้ได้อยู่
<laughs> พอได้อยู่เนาะ <laughs> แต่ว่าเรื่องนิสัยนี่ก็ยังบ่ทันได้รู้เนาะ
แม่น
พอเห็นหน้ากันแล้วการเว้าการจาการโอ้ลมกันนี่ เป็นแนวใด
ก็น้องก็เว้าบ่ค่อยเก่งเนาะ <laughs> บ่รู้สิเว้าจั่งใดกับเพิ่น
โอ้ยังบ่ทันได้ลมกันซ้ำบ่
ก็ลมอยู่แต่ว่าส่วนหลายก็มีแต่เพิ่นเว้า น้องนี่บ่ค่อยได้เว้า
โอ้ โดยแต่ว่าชื่อของเพิ่นหรือว่าอายุเพิ่นนี่ก็น้องบันได้ถามอยู่บ่
บ่ได้ถาม
อ๋อชื่อก็บ่ทันได้รู้บ่
ก็ได้ยินแต่ทีมงานเพิ่นเอิ้นว่าชื่อเอก แต่ก็บ่ค่อยแน่ใจคือกัน
โอ้ได้ยินแต่เพิ่นเอิ้นเพิ่นคุยกันซื่อๆส่วนตัวแล้วน้องบันนี่ก็บ่ได้ถามชื่อหรือว่าอายุของเพิ่นซ้ำ
บ่ บ่ได้ถาม
โอ้ <laughs> เป็นจั่งใดน้องละความรู้สึกเห็นอยู่ๆเพิ่นมาหาเราน่ะ
ก็ตอนนั้นก็บ่ได้รู้สึกว่าเพิ่นเป็น FC แบบมาทางฝั่งไทย
โอ
ก็บ่ได้คิดหยังตอนนั้น
้ โดยน้องหลาคิดว่าเพิ่นมาอันถ่ายทำเจ้าสิบ่เพิ่นเป็นยูทูบเบอร์สิบ่
แม่น แม่น
โอ้ <laughs> เพิ่นมากันหลายคนบ่
ประมาณสี่ห้าคน
โอ้4-5คน แต่เป็น <coughs> หนุ่มทางนั้นเบิดบ่
บ่ คนในบ้านแล้วก็ฝั่งไทยคนหนึ่ง
โอ้แบบเพิ่นมากับทีมงาน
แม่น
โดย <laughs> ความรู้สึกเป็นจั่งใดตื่นเต้นบ่เห็นครั้งแรก
ก็รู้สึกอายอายเพิ่นอยู่ บ่คิดว่าสิมีคนมาหา
อ๋อแต่น้องบานก็ดีใจอยู่บ่มีคนมาหา
ก็ดีใจอยู่
<laughs> หลังจากที่เปิดใจไปก็มีคนรู้จักหลายเนาะ
โดย
มีเพิ่นอยากเห็นเจ้าแล้วก็อยากมาเล่นมาลม มาเบิ่งตัวจริงนั่นแหละ <laughs> <laughs> จะเป็นจั่งใดเพิ่นมีของฝากของต้อนติดไม้ติดมือมาอยู่บ่
เพิ่นก็บ่ได้มี เพราะว่าเพิ่นก็บ่รู้สิซื้อหยัง เพราะว่าเพิ่นมาเล่นเที่ยวซื่อ แล้วเพิ่นแบบรู้แบบถามคนในบ้านอะ เพิ่นรู้เพิ่นก็เลยพามา
โอ
แต่เพิ่น้ก็ให้ทีมงานไปซื้อในบ้านมา
อ๋อโดยทางน้องหลานี่ได้หยังซะต้อนรับเพิ่น
<laughs> บ่มีหยังมีแต่น้ำ
<laughs> มีแต่น้ำเปล่าเนาะ
<laughs> แม่น
<laughs> เพราะว่าน้องเพิ่นก็บ่ได้รู้ว่าสิมีคนมาหาเนาะ
แม่น
ก็เลยบ่ได้เตรียมของอิหยังต้อนรับ
โดย
<laughs> ได้แต่น้ำเปล่า
แม่น
<laughs> บรรเทาอาการร้อนเนาะ <laughs> คันสมมุติว่าสิมีคนสิมาหาเจ้าอีกนี่อยากให้บอกล่วงหน้าก่อนบ่หรือว่าแนวใด
บอกล่วงหน้าก่อน
จั่งสิได้เตรียมของต้อนรับเนาะ
ของต้นเราก็บ่รู้สิเตรียมอิหยัง
<laughs>
<laughs> ไปตลาดมันก็ไกล
ติ
แม่น
อ้าวเดี๋ยวเพิ่นบอกไว้คือมื้อนี้เนาะมื้ออื่นเด้อสิมาหา
ถ้าเพิ่นบอกแบบค่ำค่ำแหน่ก็ไปบ่ทันคือกัน
คือว่าแล้วบ้านก็อยู่ไกล โดยเนาะพี่น้อง ก็คือหลังจากที่ว่าหนุ่มไทยเพิ่นกลับไปนี่เพิ่นก็ได้แชตหรือว่าทักเข้ามาเล่นนำน้องอยู่บ่
ก็ทักมาอยู่แต่ก็บ่ได้หลายปานนั้น บ่ได้คุยกันหลายปานใด
โอ้ก็คือในระหว่างที่เพิ่นมาเล่นนี่ก็ก่อนสิเมื่อก็ได้แลกเฟซแลก LINE กันบ่
ก็เอาให้เพิ่นอยู่
โอ้ <laughs> ก็ได้คุยกันอยู่เนาะเพิ่นก็ทักมาเล่นนำอยู่
โดย
เพิ่นว่าจั่งใดน้องล่ะมีโอกาสเพิ่นสิมาเล่นมาหาอีกอยู่บ่
เพิ่นก็ว่าสิมาอยู่
เพิ่นสิมามื้อใดบัดนี้
เพิ่นว่าสิมามื้ออื่นแต่ก็บ่แน่ใจคือกัน
โอ้สิมามื้ออื่นนี่พี่น้องเอ้ยไวๆนี่เนาะ <laughs> แต่ก็ยังบ่แน่ใจว่าเพิ่นสิมาอีหลีบ่
โดย
ยันว่าเพิ่นเว้าหยอกอยู่บ่
อืม
คือเพิ่นนี่มาหาน้องหล่านี่เพิ่นเมื่อเลยบ่
บ่ เพิ่นบ่ได้เมือเลย
โอ้เพิ่นยังพักอยู่ประเทศเฮานี้
แม่น
โอ้บางทีก็อาจเพิ่นก็อาจสิเว้าแท้เนาะเพราะว่ามันบ่ได้ไกลกันเด้
ก็บ่รู้คือกัน
โอ้คิดจั่งใดเด้กับน้องบันนี่เนาะสิมาหารอบสองพี่น้องเอ้ย <laughs> คือเพิ่นนี่ก็จะมาหาสาวโสดหลายคนอยู่ดอกเนาะเห็น
แม่น
แบบว่าเพิ่นมาเที่ยวแล้วก็เห็นสาวโสดคนใดที่ว่าเปิดใจเพิ่นก็อยากมาเบิ่งตัวจริงว่าซั่นจ้ะ <laughs> เพิ่นว่าจั่งใดมาเห็นตัวจริงเจ้าแบบคือกันอยู่บ่ในคลิป
เพิ่นก็บ่ได้ว่าจั่งใด
บ่ได้ว่าแนวใดเด้
โดย
โอ้ <laughs> เนาะพี่น้องเอ้ย <coughs> เพิ่นระหว่างเพิ่นมาหาเพิ่นก็ได้คุยได้ลมหรือว่าชวนไปหลิ้นไปเที่ยวไสอยู่บ่
เพิ่นก็ถามอยู่ว่าอยากไปไทยบ่ซี้ซี้
ถามน้องว่าอยากไปไทยบ่
แม่น
คำว่าอยากไปไทยบ่นี่หมายถึงว่าไปเฮ็ดงานน่ะบ่
แม่นไปเที่ยวก็เพิ่นก็ถามอยู่
หรือว่าเพิ่นเว้าว่าอยากไปไทยบ่คันอยากไปเที่ยวอ้ายสิพาไปเพิ่นเว้าสิบ่
ก็เพิ่นก็บ่ได้เว้าว่าสิพาไป
อ๋อ
<laughs> เพิ่นแค่ถามซั้นซื่อ
คันสมมุติว่าเพิ่นสิพาไปเพิ่นชวนนี่เจ้าก็กล้าไปนำเพิ่นอยู่บ่
ถ้าไปกันหลายหลายคนก็กล้าอยู่
อ๋อถ้าว่าไปสองคน
บ่กล้าไป
บ่กล้าไป <laughs> คือว่าแหล้วเนาะบ่ว่า คนยังบ่ทันได้คุยกันว่าซั่นซะยังบ่ทันรู้จักกันเนาะ
แม่น
คันสมมุติว่าคุยกันเป็นเดือนสองเดือนเพิ่นชวนไปเล่นไปเที่ยวนี่เจ้าก็สิกล้าไปอยู่บ่
ไปสองคนก็บ่กล้าบ่ไปคือเก่า
บ่กล้าไปคือเก่าเนาะ <laughs> เพราะว่าเวลาส่ำนั้นก็ยังบ่ทัน มั่นใจ
แม่น
ในตัวเพิ่นว่าซั่นซะ ก็หมายถึงหนุ่มๆทั่วไปแหละพี่น้องเอ้ยบ่ได้หมายถึงคนที่มาหาเราดอก <laughs> โดยเนาะ คันสมมุติว่าอยู่ๆเนาะมีคนที่ว่าเห็นคลิปเจ้าแหละมักฮักในตัวเจ้ามักในสิ่งที่เจ้าเป็น แบบบุกขึ้นมาแบบอยากสู่ขอเลยนี่เจ้า สิว่าแนวใด
ก็บอกเพิ่นว่าคุยกันเบิ่งก่อน
โอ
คุยกัน้ไปก่อน เพราะว่าพ้อกันเทื่อเดียวมันก็ยังบ่ทันได้เอากันได้
โดย
ยังบ่ทันรู้จักกันดีพอ
เพราะว่า ต้องรู้นิสัยใจคอกันก่อนเนาะ
แม่น
มันบ่คือสิ่งของหรือว่า เราไปซื้อเสื้อผงเสื้อผ้าเรามักฝ่ายเดียวแหละมีเงินจ่ายได้โลดเนาะ
แม่น
<laughs> คือก็เข้าใจแหละเนาะเพราะว่าคนเรา การที่สิตัดสินใจใช้ชีวิตคู่กับไผคนหนึ่งก็ต้องให้มั่นใจซะก่อนเนาะ
โดย
บ่มีไผที่ว่าอยาก เป็นแม่ฮ้างนางหม้ายเนาะ
แม่น
เว้า ภาษาบ้านๆว่าซั่นซะ ทุกคนก็อยากให้ชีวิตคู่ไปรอดนั่นแหละ
แม่น
<laughs> พี่น้องคือน้องเราเคยเว้าแต่ คลิปผ่านๆมาแหละน้องเราว่าอยากศึกษา เบิ่งกันซะก่อนว่านิสัยใจคอเป็นแนวใดเนาะ
โดย
สำหรับ1 เดือน2 เดือนนี่น้องหลาว่าน้อยไปบ่
น้อยไป
เอา หึงปานใดจ้ะน้องหลา
ประมาณเป็นปีพู้นแหละ
เป็นปี
แม่น
โอ้ โดย <laughs> ก็สำหรับอ้ายที่คนที่เราทักเข้ามาคุยนำเจ้านี่ก็ ยังอยู่ในฐานะหยัง
คนคุย
ยังอยู่ฐานะคนคุยอยู่
แม่น ยังบ่ค่อยมั่นใจปานใด
โอ้ ก็คือ ได้ร่มกันอยู่บ่ก่อนสินอนนี่หยัง
ก็แชตนำอยู่
อ๋อ ในแต่ละมื้อ
แม่น
แสดงว่าก็ได้คุยกันก่อนนอนทุกมื้อ
ก็บ่ได้ทุกมื้อ
อ๋อโดย <coughs> คือยังอายแหละพี่น้องไอ้จุดนั่นก็เพิ่นแบบบ่กล้าวิดีโอคอลว่าซั่น <laughs> กับรูปโปรไฟล์ก็บ่ใส่อีกเลย เป็นจั่งใดแบบบ่มัก ถ่ายรูป และแบบว่าบ่มั่นใจในตัวเองบ่จังบ่ใส่รูปโปรไฟล์
บ่มักโพสต์รูป
อ๋อ เว้าง่ายๆก็ จั่งใดพี่น้องรูปโปรไฟล์เพิ่นรูปเดียวนั่นก็มีการ์ตูนบังอีก <laughs> สรุปแล้วคนที่เข้ามาส่องเพิ่นก็ นั่นแหละเนาะหลายๆคนก็เข้าใจผิดว่าเป็นเฟซปลอมเวลาส่งช่องทางติดต่อให้นะ
ก็บ่แม่นเฟซปลอม
<laughs> เดี๋ยวมีโทรศัพท์บ่เดี๋ยวนี้
บ่ แบตเบิด สากไว้
อ๋อ ก็สรุปแล้วก็คือเฟซอีหลีแหละเนาะแต่ว่าน้องเพิ่นบ่ได้ใส่
แม่น
บ่ได้เปิดหน้าเจ้าของ บ่มักให้คนอื่นเห็นใบหน้าว่าซั่น <laughs> น้องบันเฮ็ดแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอตัวโจะคลิปก่อน มาในมื้อนี้ก็แวะเข้ามาเยี่ยมยามถามข่าวมาอัปเดตเรื่องราวของหัวใจเพิ่นให้แหละเนาะว่าไปฮอดไสแล้ว มีหนุ่มๆคนใด ที่ว่าเข้ามาเฮ็ดให้ใจน้องบันหวั่นไหวแล้วหรือบ่วะ <laughs> สรุปแล้วก็คือยั
ยัง
งบ่มีไผเนาะ
แม่น
ยังอยู่ฐานะโสดคือเก่า
แม่น
สำหรับหนุ่มๆคนใดที่ว่าอยากโอ้อยากลม กับน้องบัน ว่ายังทักเข้ามาได้คือเก่าบ่น้องละ
โดย
<laughs> แต่ปัญหาเจ้าสิตอบรอล่ะปัญหาสิตอบอยู่บ่ล่ะ
ก็ตอบอยู่ถ้าบ่ลืม <laughs> บางอันมันก็บ่เด้งขึ้นมา
เอามันอาจจะเป็นย้อนว่าเราบ่ได้เป็นเพื่อนกันเนาะ
แม่น
<laughs> สุดท้ายนี่ก็ขอให้ พบเจอแต่คนดีๆเข้ามาในชีวิตเนาะ
โดย
โดยสำหรับคลิปนี้แม่นายนภาและก็น้องบันขอกล่าวคำว่า สบายด
โดย สบายดี
ี